โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ช่องสามเปิดตัวพระเอกน้องใหม่ ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรัก เชื่อว่าหลายคนที่ดูละครเรื่อง Help Me คุณผีช่วยด้วย คงจะต้องโดนหนุ่มหล่อคมเข้มแฝงไปด้วยความน่ารักอย่างปาริธ ทิมทอง ในเรื่องรับบทเป็นเขตขันทำให้หัวใจสั่นหวั่นไหวกันไปบ้างแน่ และละครเรื่องนี้ยังเป็นผลงานละครเรื่องที่สองสำหรับเขาแถมเขายังขึ้นแท่นเป็นพระเอกอีกด้วย ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้จักเขามาแล้วในผลงานละครเรื่องแรก เขาวานให้หนูเป็นสายลับ งานนี้เราเลยจะมาขอล้วงลึก เผยบางมุมที่แฟนๆอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนุ่มหล่อคนนี้ เรียกได้ว่าถ้ารู้แล้วอาจจะทำให้ต้องหลงเสน่ห์เขาเพิ่มขึ้นแน่นอน ทำความรู้จักปาริธ ทิมทองพระเอกน้องใหม่ช่องสามยิ่งรู้จักยิ่งใจสั่น เริ่มจากการเป็นหนุ่มปาริธคนนี้มีดีกรีเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเขาได้เผยถึงวิชาที่เขาชอบที่เรียนที่สุดว่าผมชอบเรียนวิชาฟิสิกส์ที่สุด เป็นวิชาที่ผมถนัดที่สุดครับ ก็เลยรู้สึกว่าฟิสิกส์เป็นอะไรที่เข้าใจง่าย บอกเลยว่าใครที่ชอบหนุ่มสายวิศวะต้องเก็บหนุ่มคนนี้ไว้ในใจได้เลย จากนั้นปาริธยังเผยถึงสิ่งที่ตนเองชอบในร่างกายนั่นก็คือดวงตาปาริธเล่าว่าผมชอบดวงตาเป็นที่สุดเพราะว่าเรามองเห็นกันเป็นส่วนแรกเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตาผมเป็นสีน้ำตาลด้วยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเด่นดีครับ ส่วนในเรื่องของสีที่ปาริธชอบที่สุดก็หลายคนคิดว่าหนุ่มหล่อมาดเท่ขนาดนี้ต้องชอบโทนสีเข้มๆแน่นอน แต่ไม่ใช่สำหรับปาริธเพราะว่าเขาชอบสีชมพูและปาริธก็ได้เห็นเหตุผลที่ชอบสีนี้ว่า ผมว่ามันเป็นสีของความรักและมันหวานเป็นสีที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ผมก็จะมีพวกผ้าห่มปลอกหมอนที่บ้านเป็นสีชมพูครับ อีกทั้งปาริธเขายังเผยเรื่องที่ตนเองกินเก่ง ว่าผมเป็นคนที่กินเก่งแบบสายกินเลยก็ว่าได้ คือเราชอบลองกินอะไรใหม่ๆ คือแบบเวลาเขาฮิตอะไรกัน ผมก็อยากจะลองกินบ้าง ไปตระเวนกินบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่กินเก่งครับและเขายังเผยถึงอาหารที่เขาชอบที่สุดก็คือ ผมชอบกินอาหารอีสานพวกข้าวเหนียวส้มตำลาบน้ำตก ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่กินง่ายครับ แล้วก็กินไม่รู้สึกว่าเบื่อเลย ต่อไปเป็นเรื่องนิสัยคนภายนอกอาจจะมองว่าปาริธดูเป็นคนนิ่งๆ งานนี้เจ้าตัวก็เลยออกมาเผยว่าผมเป็นคนนิสัยคอยสังเกตคน หลายคนอาจจะมองว่าผมเป็นคนนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วถ้าได้สนิทกันได้พูดคุยกันจะรู้ว่าจริงๆผมเป็นคนไม่ได้นิ่งก็พูดมากอยู่เหมือนกันครับ และพอผมมาเจอเดียน่าในละคร Help Me คุณผีช่วยด้วยก็อาจได้ซึมซับการพูดเก่งมากจากเดียน่าบ้าง คือด้วยเดียน่าเขาเป็นคนที่พูดเก่ง บางครั้งเวลาเขาไม่ไปกองถ่ายผมก็จะรู้สึกว่ากองถ่ายมันจะเหงาๆ เพราะเหมือนว่ากองถ่ายมันขาดเสียงของเดียน่าไปครับ